สวัสดีค่ะสาวสูงวัยใจมักม่วนค่ะเช้าวันนี้สาวสูงวัยก็เพิ่งจะออกกำลังกายเสร็จนะคะบริหารกระชับกล้ามเนื้อหน้าท้องแกนกลางลำตัวบริหารกระชับกล้ามเนื้อต้นขาและที่สำคัญวันนี้เน้นๆเลยค่ะคือบริหารสะโพกของเราค่ะเพื่อนๆเป็นท่าออกกำลังกายง่ายๆตามสไตล์ของสาวสูงวัยเหมือนเดิมค่ะแต่ละท่าสำหรับวันนี้เราทำอยู่ที่ท่าละ15 ครั้งถ้าเป็นข้างก็ข้างละ15 ครั้งเท่านั้นเองนะคะเพียงแค่1รอบหอบขนาดนี้เหนื่อยขนาดนี้แล้วก็ได้เหงื่อมากมายขนาดนี้เลยค่ะเพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะเท่าที่เพื่อนๆสามารถทำตามได้และทำตามไหวไม่ฝืนและไม่กดดันตัวเองด้วยนะคะค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวมันจะค่อยๆได้และค่อยๆดีขึ้นมาเองค่ะเพื่อนๆสู้ๆค่ะ
ท่าที่ 1 Swing Leg ข้างละ 15 ครั้ง เริ่มจากด้านซ้ายหรือด้านขวาก่อนก็ได้นะคะ เกร็งหน้าท้องแน่นๆ จะได้ช่วยในการทรงตัวค่ะ
Eu não aguento te perder. Me dá um sinal, now, baby. Você não vai se arrepender, ficar aqui.
ครบ 15 ครั้งแล้ว เปลี่ยนข้างค่ะ
Então, passo as horas imaginando um futuro contigo. Por que tanta demora? Eu não quero você como amigo, não. Ok, já sei que
ท่าที่ 2 Knee Tuck Kick Back ทำข้างซ้าย 15 ครั้ง แล้วสลับไปทำด้านขวา 15 ครั้งค่ะ เพื่อช่วยให้การทรงตัวมีความมั่นคงมากขึ้น เพื่อนๆจะต้องเกร็งหน้าท้องแน่นๆ ร่วมไปด้วยตลอดเวลานะคะสำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆ การทรงตัวอาจจะยังไม่ดีพอ หาอะไรเกาะหรือจับไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
Você não vai se arrepender, ficar aqui.
ทำครบ 15 ครั้งแล้วสลับข้างค่ะ
Arrepender, ficar aqui. Você não vai se arrepender, ficar aqui.
ท่าที่ 3 Basic Squat ทำท่านี้ 15 ครั้งค่ะ เกร็งหน้าท้องร่วมไปด้วยตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมเช็คระยะหัวเข่าไม่ให้เลยปลายนิ้วเท้าด้วยนะ
Nesse plano de festa, o que quero já sabe, um pouco menos de espera.
Conversa. Ok, já sei que é frontal, não me leve a mal. A cena é que não dá pra esperar. Preciso de saber quando vou te ver, o que vai querer.
ท่าที่ 4 Sumo Squat ทำท่านี้ 15 ครั้งเช่นเดียวกันค่ะ กางขาออกให้กว้าง ย่อตัวลงหายใจเข้าลุกขึ้นหายใจออก โฟกัสที่บริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องและสะโพก ท่านี้จะได้บริหารกระชับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าและด้านในไปด้วยค่ะ
Você não vai se arrepender, ficar aqui. Então, passo as horas imaginando um futuro contigo. Por que tanta demora? Eu não quero você como amigo, não. Ok, já sei que é frontal, não me leve a mal. A cena é que não dá pra
ท่าที่ 5 Fire Hydrant หรือท่าดับเพลิงค่ะ เปิดขาด้านข้างแบบนี้นะคะ เริ่มจากด้านซ้ายก่อนก็ได้ค่ะ 15 ครั้ง เสร็จแล้วค่อยสลับไปทำด้านขวาอีก 15 ครั้งนะคะ ยืนทรงตัวให้มั่น เกร็งหน้าท้องไว้แน่นๆด้วยค่ะ
Você não vai se arrepender, ficar aqui. Você não vai se arrepender,
เมื่อทำครบ 15 ครั้งแล้วสลับข้างค่ะ
Você não vai se arrepender, ficar aqui.
ท่าที่ 6 Side Crunches ทำด้านซ้าย 15 ครั้ง แล้วค่อยสลับไปทำด้านขวา 15 ครั้งนะคะ ออกกำลังกายด้วยท่านี้จะได้บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องแกนกลางลำตัว เอวด้านข้าง ได้บริหารสะโพก และกระชับกล้ามเนื้อต้นขาด้วยค่ะ
O que quero já sabe, um pouco menos de espera e conversa. Ok, já sei que é frontal, não me leve a mal.
ครบ 15 ครั้งแล้วสลับข้างค่ะ
Esperar, preciso de saber quando vou te ver, o que vai querer. Give me your love now, baby.
Eu não aguento te perder. Me dá um sinal, now, baby. Você não vai se
ท่าที่ 7 Side Kick ทำด้านซ้าย 15 ครั้ง แล้วค่อยสลับไปทำด้านขวา 15 ครั้งนะคะ เตะขาขึ้นมาให้ถึงปลายนิ้วมือค่ะ ให้สูงที่สุดเท่าที่เราสามารถจะทำได้ ออกกำลังกายด้วยท่านี้จะได้เอวข้าง ได้กล้ามเนื้อต้นขา และก็ได้บริหารกระชับกล้ามเนื้อสะโพกด้วยค่ะ
Eu não quero você como amigo, não. Ok, já sei que é frontal, não me leve a mal.
ทำครบ 15 ครั้งแล้วสลับข้างค่ะ
Preciso de saber quando vou te ver, o que vai querer. Give me your love now, baby. Eu não aguento te perder. Me dá um sinal now, baby. Você não vai se arrepender.
ท่าที่ 8 Deadlift งอเข่าเล็กน้อย ย่อตัวลง รักษาระยะหัวเข่าไม่ให้เลยปลายนิ้วเท้านะคะ ทำท่านี้ 15 ครั้งค่ะ เกร็งหน้าท้องให้แน่นๆ โฟกัสที่ต้นขาและสะโพกค่ะ
Hoje tô com vontade, quero sair nesse plano de festa. O que quero já sabe, um pouco menos de espera.
ท่าที่ 9 Kick Back Pulses เตะขามาด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วขย่มต่อเนื่องเลยค่ะเพื่อนๆ 15-20 ครั้ง เกร็งหน้าท้องไว้แน่นๆ โฟกัสที่สะโพกและต้นขาค่ะ
Preciso de saber quando vou te ver, o que vai querer. Give me your love now, baby.
ครบ 20 ครั้งแล้วสลับข้างค่ะ
Te perder. Me dá um sinal now, baby. Você não vai se arrepender, ficar aqui.
และท่าสุดท้ายท่าที่ 10 แล้วค่ะ Side Lunges ทำท่านี้ 15 ครั้งนะคะ ซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้งค่ะ เกร็งหน้าท้องร่วมไปด้วยตลอดเวลา โฟกัสที่กล้ามเนื้อต้นขา ด้านนอก ด้านใน และที่สำคัญได้และโดนสะโพกเต็มๆเช่นเดียวกันค่ะ
Eu não quero você como amigo, Não. Ok, já sei que é frontal. Não me leve a mal. A cena é que não dá pra esperar. Preciso de saber quando vou te ver. O que vai querer?
ทำจบครบทั้ง 10 ท่านี้นับเป็น 1 เซตนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังมีเรี่ยวแรงมากพอไปต่อไหว ลองทำวนซ้ำอีกสัก 1 เซตดูค่ะ
Não, baby. Você não vai.